การทำให้ถูกเนี่ยมันต้องอาศัยการฟังเป็นหลักนะ ยิ่งยิ่งคิดว่าตัวเองถูกนะยิ่งผิดนะครับ รู้ได้ยังไงว่าตัวเองผิดถูกประมาณไหน ก็ตั้งใจฟังแล้วก็ พิจารณาดูว่าที่เราปฏิบัติมามันมันมันใช่ไหม คือมันไม่มี ใครมาชี้ ผิดถูกได้เท่ากับผู้ที่ศึกษาตำรับตำราคัมภีร์มานะ แม้แต่ผู้ปฏิบัติภาวนา ขั้นสูงนะครับ เกิดสภาวะธรรมต่างๆขึ้นมา แล้วนำไปพูดไปกล่าวไปสอนแบบผิดๆมีมากมายมหาศาล มีประวัตินะครับพระหลายท่านนะครับ บวชมาแล้วเคร่งครัดศีลวินัยปฏิบัติธรรม จนเกิดนิมิตสมาธินะไปเห็นพระอินทร์พระพรหมเทพเจ้า ก็สึกออกไปสึกบ้างไม่สึกบ้างแต่ไปตั้งสำนัก พราหมณ์สำนักฤาษี เยอะแยะมากมาย เพราะอะไรครับ ถามว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันมาจาก ภาวะ ที่เขา คิดไปเองไหม ที่จริงแล้วสภาวะเหล่านั้นเขาพบจริงๆนะครับ ที่นั่งสมาธิ เกิด นิมิตต่างๆไปเห็นฤาษีเห็นเทพเจ้านะเห็นจริงๆครับ แต่มันเห็นโดยความเป็นนิมิตสัญญา นิมิตอุปาทาน เอาตรงๆเลยนะครับ แม้แต่หลวงปู่มั่นนะ ท่านไปเจอนิมิตอะไรครับ พระพุทธเจ้ามาเทศนะ แม้แต่หลวงปู่มั่นนะครับไปเจอนิมิตหลวงพ่อหลวงพระพุทธเจ้าอามาเทศ แล้วลูกศิษย์ก็ไปยึดตรงนั้นว่าเป็นการบรรลุธรรมของหลวงปู่มั่นนำมาเทศมาสอนกัน ผิดพระไตรปิฎกทั้งนั้น นะครับ อ้าวถ้าอย่างนั้นแสดงว่าที่หลวงพ่อหลวงปู่มั่น บรรลุธรรมตอนที่พระเจ้ามาสอนเนี่ยผิดแล้วสิ คำตอบคือ แล้วท่านว่ามันถูกเหรอ คือหลวงปู่มั่นนะบรรลุธรรมนะเชื่ออยู่ว่าว่าจริงแต่ไม่ใช่บรรลุธรรมตอนที่พระเจ้ามาสอน นั่นเป็นนิมิตสมาธินิมิตอุปาทาน แต่ลูกศิษย์ชอบเอามาพูดเพื่อ ปั่นความศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอาจารย์ คือดูดูจากสภาพธรรมที่หลวงปู่หลวงปู่มั่นสอนนะครับเป็นธรรมถูกนะ แต่จะไปยึดว่าหลวงปู่มั่น บรรลุเอาตอนที่พระเจ้ามาสอนนั้นนั่นผิด แต่ธรรมที่หลวงปู่หลวงปู่มั่นพูดน่ะ เป็นสภาพธรรมตามความเป็นจริงนะครับ ถามว่าอะไรเป็นตัววัดว่าถูก ก็เป็นไปตามปฏิจจสมุปบาทเป็นไปตามมรรคมีองค์แปด แล้วประวัติที่ท่าน เล่าว่า นั่งสมาธิและมีผู้เจ้ามาสอนคืออะไร มันคือนิมิตสมาธิช่วงหนึ่ง ที่ทุกคนจะต้องผ่านไปให้ได้ นะ อันนี้เป็นเป็นเป็นต้นนะเป็นต้น นะครับฉะนั้น การที่จะตรวจสอบความถูกผิดนะครับในการปฏิบัติภาวนาขั้นสูงๆเนี่ย มันมีนิมิต อัศจรรย์มันเยอะนะครับ แต่จะถูกตรง มันต้องตรวจตรวจสอบจากประสบการณ์ของพระอรหันต์นะครับ ต้องตรวจสอบจากประสบการณ์ของพระอรหันต์โดยเฉพาะพระอรหันต์ที่เป็นสัพพัญญู ซึ่งปัจจุบันนี้ประสบการณ์ของพระอรหันต์ประสบการณ์ของพระสัพพัญญูผู้รู้รู้แจ้งเนี่ย ยังมีอยู่ไหมครับ ถูกรักษาไว้ด้วยภาษาพิเศษที่ไม่มีที่อื่นในโลกเรียกว่าภาษา บาลี นะครับ แล้วก็แปลออกแปลออกมาเป็นพระไตรปิฎกนะครับ ซึ่งตรงนี้ขอเน้นย้ำนะครับว่า ข้อความตำรา ในพระไตรปิฎกคัมภีร์บาลี ไม่ใช่หนังสือแต่งขึ้นมา แต่เป็นการบันทึกประสบการณ์ของพระอรหันต์และพระสัพพัญญู นะ นั่นขนาด ผู้ทรงฌานทรงสมาบัติยังก่อความเข้าใจผิดขนาดนั้นนะ และเรื่องนี้อย่าว่าแต่ยุคปัจจุบันนะครับแม้แต่ยุคพระพุทธเจ้า มีพระท่านหนึ่ง ไปบวชฝึกฌานสมาบัติ เกิดศรัทธาพระพุทธเจ้ามากนะครับฝึกฌานสมาบัติ พระพุทธเจ้าเห็นว่าบุคคลผู้นี้ ชอบในฌานสมาบัติชอบแสดงฤทธิ์ ผู้เจ้าก็เลย เตือนเตือนบ่อยๆแต่เขาไม่สนนะครับเขาไม่สนเขาสนแต่ว่าผู้เจ้าศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์ ช่วงหลังๆพระพุทธเจ้าก็เลยไม่แสดง ความศักดิ์สิทธิ์ความปาฏิหาริย์แบบ ที่เขาอยากได้นะครับ เขาก็รอนะรอ รอว่าเมื่อไหร่ผู้เจ้าจะมีปาฏิหาริย์อะไรให้เขาได้เห็นเพิ่ม เพิ่มเพิ่มเติม ผู้เจ้าก็ไม่แสดงให้ดูนะครับเพราะว่า มันผิดทางนะครับไม่เป็นไปเพื่อรู้แจ้งอริยสัจสี่ สุดท้ายเขาสึกเลยครับ สุดท้ายสึกเลยครับ อยู่กับพระพุทธเจ้า เป็นปีฝึกฌานสมาบัติจนสามารถกำหนด มีตาทิพย์นะครับสามารถมีตาทิพย์ได้แต่อยากเห็นฤทธิ์ ผู้เจ้าไม่แสดงให้ ผู้เจ้าแสดงแต่เทศอย่างเดียว เวลาเทศเขาเขาไม่ฟังนะครับเขาไม่ฟัง เขารอรอดูว่าพระเจ้ามีปาฏิหาริย์เดินบนน้ำอะไร อ่าอ่าบ้างไหมพระเจ้าไม่ทำให้ไม่ทำให้ดู บวชอยู่ปีสองปีสึกเลยครับ แล้วก็ไปหาฌานสมาบัติแบบฤาษี บุคคลผู้นี้คือใครครับ เจ้าลิจฉวีชื่อว่าสุนักขัตตะนะ เป็นพุทธอุปถากด้วยนะ นั่นสมัยพระเจ้ายังหลง งมขนาดนั้นเลยนะ ฉะนั้นจะฝึกสมาธิปัจจุบันที่จะไม่ให้หลงไม่ให้ออกนอกทาง มันก็เป็นเรื่อง ยากนะครับพูดง่ายฝึกฝึกสมาธินะครับหลงออกนอกทางเนี่ย เป็นเรื่องง่าย การที่จะให้ถูกตรงตามแนวทางมรรคมีองค์แปดเนี่ยไม่ง่ายนะครับแม้แต่พุทธเจ้า ยังเอาไม่อยู่เลย เขาคือใครครับ เขาคือคนที่ทรงสมาบัติมีตาทิพย์แล้วนะ พุทธเจ้ายังเอาไม่อยู่เลยนะ แล้วมายุคนี้ท่านคิดว่าวิปัสสนาจารย์ <laughs> ที่เห็นเห็นเห็นอยู่ อาจจะเอาอยู่แล้ว ที่นี่ก็เลยตั้งเป็นกฎเลยนะ ห้ามมานั่งสมาธิ เตือนไม่ฟังออกไปนะครับ ไม่อยากจะไป ไปสร้างผู้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาที่นี่นะ ที่นี่ไม่เอาไม่เอาบุคคลศักดิ์สิทธิ์เอาแต่ว่าจิตมีปัญญาระงับกิเลสตัวเองได้เอาแค่นี้พอได้จริงไม่จริงก็ดูที่จิตตัวเอง มามาปฏิบัติและทำแล้วเนี่ย ยังทุกข์กับตัวอารมณ์เหมือนวันแรกๆไหม วันแรกๆทุกข์กับอาหารทุกข์กับเมื่อยทุกข์กับอากาศ วันนี้ยังทุกข์กับอาหารอยู่ไหมวันนี้ทุกข์กับอากาศอยู่ไหมวันนี้ทุกข์กับเพื่อนอยู่อยู่ไหม ถ้าอยู่ไปเจ็ดวันสิบวันแล้วยังทุกข์อยู่นี่ แสดงว่า มันไม่ใช่ทางก็ต้องไปหาสำนักใหม่ แต่ถ้าเกิด อยู่ไปแล้วปฏิบัติธรรมแล้ว มีเรื่องให้ทุกข์เหมือนเดิมนะครับมีหมาให้ทุกข์กับหมา มีเพื่อนคนนี้ให้ทุกข์กับเพื่อนคนนี้มีคนนั้นแต่จิตที่จะไปทุกข์ไปหลง เออมันมันหายหายไปนะ ทางทางที่ตัวอารมณ์จะให้ทุกข์ยังมีอยู่เหมือนเดิม มากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะ บางคนนี่ ชวนคุยพูดมากแล้วเกินนี่ แต่ก็เฉยๆได้เออนี่แสดงว่าเป็นทางแห่งมรรคแห่งผลจริงนะครับนี่แค่เจ็ดวันยังยังพอมีอาการของปัญญาบ้างนะ ถ้าอยู่สักเจ็ดเดือนมันจะขนาดไหนนะ ก็ลองพิสูจน์ดูก็แล้วกัน อ่ะก็แยกย้ายฟังธรรมปฏิบัติธรรมตามปกติครับการทำให้ถูกเนี่ยมันต้องอาศัยการฟังเป็นหลักนะ ยิ่งยิ่งคิดว่าตัวเองถูกนะยิ่งผิดนะครับ รู้ได้ยังไงว่าตัวเองผิดถูกประมาณไหน ก็ตั้งใจฟังแล้วก็ พิจารณาดูว่าที่เราปฏิบัติมามันมันมันใช่ไหม คือมันไม่มี ใครมาชี้ ผิดถูกได้เท่ากับผู้ที่ศึกษาตำรับตำราคัมภีร์มานะ แม้แต่ผู้ปฏิบัติภาวนา ขั้นสูงนะครับ เกิดสภาวะธรรมต่างๆขึ้นมา แล้วนำไปพูดไปกล่าวไปสอนแบบผิดๆมีมากมายมหาศาล มีประวัตินะครับพระหลายท่านนะครับ บวชมาแล้วเคร่งครัดศีลวินัยปฏิบัติธรรม จนเกิดนิมิตสมาธินะไปเห็นพระอินทร์พระพรหมเทพเจ้า ก็สึกออกไปสึกบ้างไม่สึกบ้างแต่ไปตั้งสำนัก พราหมณ์สำนักฤาษี เยอะแยะมากมาย เพราะอะไรครับ ถามว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันมาจาก ภาวะ ที่เขา คิดไปเองไหม ที่จริงแล้วสภาวะเหล่านั้นเขาพบจริงๆนะครับ ที่นั่งสมาธิ เกิด นิมิตต่างๆไปเห็นฤาษีเห็นเทพเจ้านะเห็นจริงๆครับ แต่มันเห็นโดยความเป็นนิมิตสัญญา นิมิตอุปาทาน เอาตรงๆเลยนะครับ แม้แต่หลวงปู่มั่นนะ ท่านไปเจอนิมิตอะไรครับ พระพุทธเจ้ามาเทศนะ แม้แต่หลวงปู่มั่นนะครับไปเจอนิมิตหลวงพ่อหลวงพระพุทธเจ้าอามาเทศ แล้วลูกศิษย์ก็ไปยึดตรงนั้นว่าเป็นการบรรลุธรรมของหลวงปู่มั่นนำมาเทศมาสอนกัน ผิดพระไตรปิฎกทั้งนั้น นะครับ อ้าวถ้าอย่างนั้นแสดงว่าที่หลวงพ่อหลวงปู่มั่น บรรลุธรรมตอนที่พระเจ้ามาสอนเนี่ยผิดนะสิ คำตอบคือ แล้วท่านว่ามันถูกเหรอ คือหลวงปู่มั่นนะบรรลุธรรมนะเชื่ออยู่ว่าว่าจริงแต่ไม่ใช่บรรลุธรรมตอนที่พระเจ้ามาสอน นั่นเป็นนิมิตสมาธินิมิตอุปาทาน แต่ลูกศิษย์ชอบเอามาพูดเพื่อ ปั่นความศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอาจารย์ คือดูดูจากสภาพธรรมที่หลวงปู่หลวงปู่มั่นสอนนะครับเป็นธรรมถูกนะ แต่จะไปยึดว่าหลวงปู่มั่น บรรลุเอาตอนที่พระเจ้ามาสอนนั้นนั่นผิด แต่ธรรมที่หลวงปู่หลวงปู่มั่นพูดน่ะ เป็นสภาพธรรมตามความเป็นจริงนะครับ ถามว่าอะไรเป็นตัววัดว่าถูก ก็เป็นไปตามปฏิจจสมุปบาทเป็นไปตามมรรคมีองค์แปด แล้วประวัติที่ท่าน เล่าว่า นั่งสมาธิและมีพระเจ้ามาสอนคืออะไร มันคือนิมิตสมาธิช่วงหนึ่ง ที่ทุกคนจะต้องผ่านไปให้ได้ นะ อันนี้เป็นเป็นเป็นต้นนะเป็นต้น นะครับฉะนั้น การที่จะตรวจสอบความถูกผิดนะครับในการปฏิบัติภาวนาขั้นสูงๆเนี่ย มันมีนิมิต อัศจรรย์มันเยอะนะครับ แต่จะถูกตรง มันต้องตรวจตรวจสอบจากประสบการณ์ของพระอรหันต์นะครับ ต้องตรวจสอบจากประสบการณ์ของพระอรหันต์โดยเฉพาะพระอรหันต์ที่เป็นสัพพัญญู ซึ่งปัจจุบันนี้ประสบการณ์ของพระอรหันต์ประสบการณ์ของพระสัพพัญญูผู้รู้รู้แจ้งเนี่ย ยังมีอยู่ไหมครับ ถูกรักษาไว้ด้วยภาษาพิเศษที่ไม่มีที่อื่นในโลกเรียกว่าภาษา บาลี นะครับ แล้วก็แปลออกแปลออกมาเป็นพระไตรปิฎกนะครับ ซึ่งตรงนี้ขอเน้นย้ำนะครับว่า ข้อความตำรา ในพระไตรปิฎกคัมภีร์บาลี ไม่ใช่หนังสือแต่งขึ้นมา แต่เป็นการบันทึกประสบการณ์ของพระอรหันต์และพระสัพพัญญู นะ นั่นขนาด ผู้ทรงฌานทรงสมาบัติยังก่อความเข้าใจผิดขนาดนั้นนะ และเรื่องนี้อย่าว่าแต่ยุคปัจจุบันนะครับแม้แต่ยุคพระพุทธเจ้า มีพระท่านหนึ่ง ไปบวชฝึกฌานสมาบัติ เกิดศรัทธาพระพุทธเจ้ามากนะครับฝึกฌานสมาบัติ พระพุทธเจ้าเห็นว่าบุคคลผู้นี้ ชอบในฌานสมาบัติชอบแสดงฤทธิ์ ผู้เจ้าก็เลย เตือนเตือนบ่อยๆแต่เขาไม่สนนะครับเขาไม่สนเขาสนแต่ว่าผู้เจ้าศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์ ช่วงหลังๆพระพุทธเจ้าก็เลยไม่แสดง ความศักดิ์สิทธิ์ความปาฏิหาริย์แบบ ที่เขาอยากได้นะครับ เขาก็รอนะรอ รอว่าเมื่อไหร่ผู้เจ้าจะมีปาฏิหาริย์อะไรให้เขาได้เห็นเพิ่ม เพิ่มเพิ่มเติม ผู้เจ้าก็ไม่แสดงให้ดูนะครับเพราะว่า มันผิดทางนะครับไม่เป็นไปเพื่อรู้แจ้งอริยสัจสี่ สุดท้ายเขาสึกเลยครับ สุดท้ายสึกเลยครับ อยู่กับพระพุทธเจ้า เป็นปีฝึกฌานสมาบัติจนสามารถกำหนด มีตาทิพย์นะครับสามารถมีตาทิพย์ได้แต่อยากเห็นฤทธิ์ ผู้เจ้าไม่แสดงให้ ผู้เจ้าแสดงแต่เทศอย่างเดียว เวลาเทศเขาเขาไม่ฟังนะครับเขาไม่ฟัง เขารอรอดูว่าพระเจ้ามีปาฏิหาริย์เดินบนน้ำอะไร อ่าเอาบ้างไหมพระเจ้าไม่ทำให้ไม่ทำให้ดู บวชอยู่ปีสองปีสึกเลยครับ แล้วก็ไปหาฌานสมาบัติแบบฤาษี บุคคลผู้นี้คือใครครับ เจ้าลิจฉวีชื่อว่าสุนักขัตตะนะ เป็นพุทธอุปถากด้วยนะ นั่นสมัยพระเจ้ายังหลงงมขนาดนั้นเลยนะ ฉะนั้นจะฝึกสมาธิปัจจุบันที่จะไม่ให้หลงไม่ให้ออกนอกทาง มันก็เป็นเรื่อง ยากนะครับพูดง่ายฝึกฝึกสมาธินะครับหลงออกนอกทางเนี่ย เป็นเรื่องง่าย การที่จะให้ถูกตรงตามแนวทางมรรคมีองค์แปดเนี่ยไม่ง่ายนะครับแม้แต่พุทธเจ้า ยังเอาไม่อยู่เลย เขาคือใครครับ เขาคือคนที่ทรงสมาบัติมีตาทิพย์แล้วนะ พุทธเจ้ายังเอาไม่อยู่เลยนะ แล้วมายุคนี้ท่านคิดว่าวิปัสสนาจารย์ <laughs> ที่เห็นเห็นเห็นอยู่ อาจจะเอาอยู่แล้ว ที่นี่ก็เลยตั้งเป็นกฎเลยนะ ห้ามมานั่งสมาธิ เตือนไม่ฟังออกไปนะครับ ไม่อยากจะไป ไปสร้างผู้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาที่นี่นะ ที่นี่ไม่เอาไม่เอาบุคคลศักดิ์สิทธิ์เอาแต่ว่าจิตมีปัญญาระงับกิเลสตัวเองได้เอาแค่นี้พอได้จริงไม่จริงก็ดูที่จิตตัวเอง มามาปฏิบัติและทำแล้วเนี่ย ยังทุกข์กับตัวอารมณ์เหมือนวันแรกๆไหม วันแรกๆทุกข์กับอาหารทุกข์กับเมื่อยทุกข์กับอากาศ วันนี้ยังทุกข์กับอาหารอยู่ไหมวันนี้ทุกข์กับอากาศอยู่ไหมวันนี้ทุกข์กับเพื่อนอยู่อยู่ไหม ถ้าอยู่ไปเจ็ดวันสิบวันแล้วยังทุกข์อยู่นี่ แสดงว่า มันไม่ใช่ทางก็ต้องไปหาสำนักใหม่ แต่ถ้าเกิด อยู่ไปแล้วปฏิบัติธรรมแล้ว มีเรื่องให้ทุกข์เหมือนเดิมนะครับมีหมาให้ทุกข์กับหมา มีเพื่อนคนนี้ให้ทุกข์กับเพื่อนคนนี้มีคนนั้นแต่จิตที่จะไปทุกข์ไปหลง เออมันมันหายหายไปนะ ทั้งทั้งที่ตัวอารมณ์จะให้ทุกข์ยังมีอยู่เหมือนเดิม มากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะ บางคนนี่ ชวนคุยพูดมากแล้วเกิน แต่ก็เฉยๆได้เออนี่แสดงว่าเป็นทางแห่งมรรคแห่งผลจริงนะครับนี่แค่เจ็ดวันยังยังพอมีอาการของปัญญาบ้างนะ ถ้าอยู่สักเจ็ดเดือนมันจะขนาดไหนนะ ก็ลองพิสูจน์ดูก็แล้วกัน อ่ะก็แยกย้ายฟังธรรมปฏิบัติธรรมตามปกติครับ